ครับเครื่องตัดหญ้า Honda GX 35 นะครับเนาะ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนสายน้ำมันเนาะครับเนาะ นะครับเปลี่ยนสายน้ำมันใส่กล่อง เปลี่ยนแล้วเนาะครับเนาะ ขอให้ขึ้นมือขึ้นยากเลย ติดแล้วนะครับเนาะเครื่อง สาเหตุ